อาหารกลางวันที่ทำงานจ้า วันนี้มีกุสกุสแล้วก็ข้าวนะคะ แล้วก็ ปลา แบบฝรั่งเนาะ สวัสดีค่ะ มากินอาหารด้วยกันนะคะวันนี้ วันนี้เชฟของเรามีข้าวนะคะ มีปลาเนาะ ก็จะเป็นกระเดอของฝรั่งนะคะ ง่ายๆ อาหารกลางวันจากที่ทำงานจ้า มาลองชิมก่อนเสียดายนะ ถ้ามีพริกเผาหรือแจ่วบอง ติดมาก็น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวต้องห่อแล้วนะคะ <laughs> ถือว่า อร่อยอยู่นะคะ ปลาถึงพริกไทยเนาะ ถึงพริกไทยนะคะ ถึงเกลือ เพราะบางครั้งของเขาจะทำจืด โอเคค่ะ ไม่มีเมนูลุงฝากด้วย เมนูอาหารกลางวันที่ทำงานจ้า บ๊ายบาย